ชั้นที่สองก็ยืน
ชั้นที่สองยืน
อันนี้เขาจะรู้บ้างไหมว่าว่าบังเรา
นี่ลงมาทางนี้ไง
อ๋อ
ตัวเท่าไหร่ครับช่องตัวเท่าไหร่ตรงนี้ตัวเท่าไหร่
ตัวนี้ทั้งสามร้อยครับ
สามร้อย
ครับผม
ตอนนี้เป็นมีเป็น
นี่เราหัน
หลายหลายสิบช่องนะครับผม
ตัวตัวร้อยอยู่นอกวัดค่ะ
น่ารักครับภาพนี้น่ารักมากเลย
นี่นะคะก็มีหลายช่องนะคะที่เข้ามาในวันนี้นะคะค่ะก็มียูทูบเบอร์ทุกๆช่องเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุยคุยอันนี้เราคุยกันเล่นๆนะครับ อย่างอย่างอย่างคนที่เข้ามาเขาเรียกว่าประชาประชาคมเนี่ยจำเป็นไหมว่าต้องเป็นคนในหมู่บ้าน หรือว่าเอาเฉพาะคนที่มา
เฮ้ยกินน้ำเยอะๆจะได้ชุ่มชื้น
แต่แต่คนไหนที่ไม่มาเนี่ยบางทีก็อาจจะแบบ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 สละสิทธิ์เนี่ย เอาก็ได้เอาก็ได้ก็แล้วแต่ส่วนมากก็จะคิด
นี่นะคะเราก็ได้มายืนรออยู่นะคะ เพราะว่าเราเข้าไม่ถึงเพราะว่าคนเยอะมาก ยูทูบเบอร์เยอะเยอะมากเลยค่ะ อันนี้เราอยู่ด้านนอกดีกว่านะคะ ย่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะย่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีใจมาก
ดีใจเนาะย่า
เข้าได้ไหม ยายก็เข้าไม่ได้นะ
ย่าคะ
เป็นไงสบายใจไหมวันนี้
สบายใจค่ะ วันนี้สบายใจมาก
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของป้า แต่แต่ยังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังต้องรอเนาะรอกระบวนการที่เขาจะส่งขึ้นศาลพิจารณาต่อไป
ก็อ่าก็รู้สึกว่าวันนี้ดีแล้ว
ใช่
ดีขั้นตอนแรกก็ดีแล้ว
ใช่ขั้นตอนแรก
ก็หวังว่าจะดีขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะค่ะ
ก็เราลุ้นต่อไปในในขั้นตอนที่สองอย่างสิ
จ้า
แต่ขั้นตอนแรกก็โอเคทำให้ป้ายิ้มได้แล้วเนาะ
ยิ้มได้แล้ว
เราก็ได้ข่าวดีแล้วนะคะ
ข่าวดี
ครับผมขอบคุณมากนะครับยาชีนะครับผม
นะคะเราก็ได้เข้าได้
ค่ะนี่เราก็ได้รับทราบข่าวดีจากย่าแล้วนะคะ จากย่าอาชิแล้วนะคะค่ะ ก็เป็นหนึ่งในหมู่บ้านกกอกนะคะ
ขั้นตอนแรกก็รู้สึกว่าดีแล้ว
ค่ะ
แม่นะแม่เจ้า
พอแล้วครับพอแล้วครับ
ขอโทษค่ะขอโทษขอโทษนะน้องเบน
ไม่ได้ปีนเลยไหมไม่ได้ปีนเลยไหม
นะคะ
ดีใจครับ
ขึ้นภูได้ทุกภูแต่ภูไปไม่ไป
เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ
โอเคก็ลุงก็กำลังเดินทางกลับแล้วนะคะ ถ้ายังไงแอดขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ
ค่ะเราก็
วันนี้ก็มีความสุขมาก
อันนี้เรา ก็ขอ หยุดแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ต้องขลนด้านหน้านะครับ จราจรติดขัดโอ้ยโทษทีครับ
จ้าจ้า เนี่ยนะคะเราก็ดู
อ่าอยากกินอะไรครับสั่งเลยนะวันนี้เดี๋ยวผมจะ
โอเคไหมเรียบร้อยแล้ว อิ่มอิ่มอกอิ่มใจ
อิ่มหมดเลยตอนนี้ไม่หิวไม่หาว
เคารพสิทธิ์ทุกคน
สาวป่านบอกว่าอิ่มเหมือนกันแต่ตอนนี้บอกอิ่มแล้วด้วย
อยู่กับเจ้าหน้าที่แล้วแหละเพราะว่า มันเป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่แล้ว
ใช่
มันเป็นอำนาจ
ทีนี้ก็ก็ก็อย่างที่บอกนะครับพี่น้องยูทูบเบอร์ครับตอนนี้ก็คือผลออกเป็นเอกฉันท์แล้วพวกเรารู้แล้วเนาะแต่ทีนี้ก็ต้องเหลือแต่ในเอ่อนะครับให้เจ้าหน้าที่รัฐนะครับสรุปให้พวกเราอีกทีแล้วก็จะต้องมีการประชุมนะครับผู้ใหญ่บ้านอีกใช่ไหมที่เขาแจ้งมาก็คือผู้ใหญ่บ้านกำนันหรืออะไรก็แล้วแต่ของอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐแล้วชาวบ้านเรารู้เป็นผลเป็นเอกฉันท์แล้วเนาะสบายใจแล้วนะครับว่าปู่จะได้สร้างต่อนะครับแล้วก็หน่วยงานรัฐเนี่ยจะเข้ามาช่วยเราดูแลซึ่งสบายใจเลยนะครับให้นะครับเจ้าหน้าที่รัฐของเราเนี่ยได้เข้ามาดูแลผมเห็นด้วยเลยตรงนี้เพราะอะไรฮะผมเคยบอกไว้แล้วว่า มันไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าไม่มีจุดเสียนะครับในการสร้างตรงนี้ไม่มีคำว่าเสียเลยเพราะอะไรฮะเพราะว่า ประโยชน์ของมันในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันมหาศาลนะครับและผมต้องบอกก่อนว่าปู่ปริจิตตะเนี่ยดังไปถึงทั่วโลกนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะในประเทศนะนะครับไม่ว่าอเมริกาออสเตรเลียนะครับฝรั่งเศสนะครับอังกฤษเนปาลคูเวตอะไรโหดังกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับผมถึงบอกว่านี่แหละครับอำนาจแห่งธรรมนะครับไม่มีอะไรนะครับจะมาก้าวล้ำหรือก้ำกายแต่สิ่งหนึ่งที่เข้ามาเนี่ย นะครับสิ่งหนึ่งที่เข้ามาเนี่ยนะครับคือเป็นการทดสอบว่าลุงพลจะมีจิตใจเข้มแข็งมากแค่ไหนเพราะการที่จะสร้างอะไรที่มันใหญ่โตมโหฬารและเป็นตำนานให้กับพี่น้องชาวไทยเนี่ย
ของใครเนี่ย
ค่อนข้างจะยาก
ของใครเอ่ย
ไม่ใช่เฉพาะลุงพลคนเดียวที่โดนนะครับคนที่เขาสร้างใหญ่ๆอย่างเช่นพี่สรพงษ์เราก็เคยโดนมาแล้วเห็นไหมเคยมาหมดครับทุกคนเคยโดนหมดเพราะว่าเวลาสร้างของใหญ่ๆมันเป็นอานุภาพอะไรที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าคนจะเข้ามากราบไหว้กันนะครับทั่วกับทั่วกันนะครับนี่คือสิ่งสำคัญบุญใหญ่เกินนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับอำนาจธรรมจะคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรมนะครับทุกๆคน
ใครก็ไม่รู้ แล้วกลับบ้านมา
เดี๋ยวเราไปทีมลุงพลสู้สู้ทีมลุงพลสู้สู้ทีมลุงพลสู้สู้โอเค นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาต่อ